สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level ไฟว์ Channel กับเกม Bleach Brave Souls นะครับตอนนี้เนี่ยได้มีการอัปเดตตู้กาชาของเกม Bleach Brave Souls เนี่ยที่กำลังจะเข้ามาในปลายเดือน ตัวละคร สอง ตัวใหม่ที่ทำการ preview มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนตัวละคร สอง ตัวใหม่ที่มาเนี่ยมันจะเป็นตัวอะไรบ้างนะครับถ้าหากพร้อมรับชมแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมอ่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Level ไฟว์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Bleach Brave Souls กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันในช่อง Official ของ Bleach Brave Souls กันเลยละกันนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็เพิ่งลงมาเมื่อตอน หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนะครับผมอ่ะสำหรับตัวละครใหม่ สอง ตัวด้วยกัน ซึ่งจะเป็นตัวละครสงครามเลือดพันปีนะครับที่จะมีตัวของมาซากินะครับผมหนึ่งตัว แล้วก็มีตัวของคุโรซากิอิชินหนึ่งตัวนะครับที่จะเป็นตัวละครใหม่ สอง ตัวนี้นะครับส่วนตัวละครใหม่ สอง ตัวนี้เนี่ยจะมีความสามารถยังไงบ้างเดี๋ยวเรามานั่งดูแล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเลยละกันนะครับผมอ่ะไปเลยละกันนะฮะ
Hello, this is Oliver from the Brave Souls team. Today, I will be
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวแรกก่อนเลยละกันนะครับผมตัวของมาซากิซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเข้ามาในวันที่
Thousand Year Blood War
สามสิบเอ็ดนะครับผมปลายเดือน
releasing on the thirty-first of May.
นี้เลยนะครับอีก เพียงแค่สาม
The first character in this summons is Masaki.
วันเท่านั้นนะฮะ ตัวละครตัวนี้นะฮะ รายละเอียดของมาซากิเดี๋ยวเรามาดูกันทีละนิดกันละกันนะกันนะฮะตัวละครตัวนี้จะเป็นเผ่ามนุษย์นะครับแล้วก็ควินซี่ซึ่งค่า
Masaki is a
status โดยรวมเนี่ยตัวละครจะเน้นหนักไปทาง Special Attack นะครับเป็นตัวสาย skill นั่นเองนะฮะส่วน Killer เนี่ยก็จะเป็นตัวเอสพาดาแล้วก็มีตัวธาตุเนี่ยเป็นสีแดงนะครับผมอ่ะทีเนี้ยข้างล่างเนี่ยบางคนอาจจะเห็นแล้วนะครับว่า soul ของตัวละครนี้เนี่ยจะเป็น soul ที่หากเราเนี่ยสร้างสถานะผิดปกติให้อีกฝ่าย ตัวละครเนี่ยก็จะทำการ boost ค่า Special Attack เพิ่มขึ้นมา หรือว่าตัวของพลังวิญญาณเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
Character with the Spada Kill.
อ่ะอันนี้นะฮะตัวของมาสกิ
Soul can be strengthened to status ailments during the pressure boost plus forty percent.
เดี๋ยวเราเนี่ย ก็จะรอ ไปดูตัว ของ
She is a ranged, strong attack type character who can inflict paralysis with all of her attacks.
ability ต่างๆ เพิ่มเติมกัน อีกละกันนะฮะ เดี๋ยวขอ skip ไปเลยเนาะ
one.
ส่วน skill ต่างๆของมาสกินะครับผมเราจะเห็นได้แล้วว่าตัว skill พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่มีในเรื่องของการที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ paralyze หรือว่าสถานะชานั่นเองนะครับแล้วก็ Ultimate Skill เนี่ยจะเป็น Ultimate ที่สามารถชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมรวมถึงตัวเองได้หนึ่งครั้งนะครับผม option อื่นๆนะครับจะมีก้าวพริบตาหนึ่งขั้นนะครับอ่ะมีต้านทานสถานะผิดปกติทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่สนอ่า Sharpshooter นะครับไม่สนกฎกติกาในการเล่นของตัวโจมตีระยะไกลนะครับ
Weaken resistance one hundred percent and Sharpshooter.
ส่วน skill ด้าน ล่างอื่นๆ ก็จะมี Strong Attack Damage หกสิบ เปอร์เซ็นต์ ก็คือ
Pair this with the rest
skill แรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ Devastation นะฮะอันนี้เนี่ยก็จะเป็น Ultimate แรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์มีลด cooldown ให้ด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีในลิงก์แต่ตัวละครเนี่ยก็ยังมีลด cooldown ให้อยู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน Havoc skill กว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Frenzy เนี่ยก็จะเป็นจำนวนฮิตของ skill นะครับผมก็จะเพิ่มให้อีก สอง ครั้งด้วยกัน ส่วนระยะเวลาของสถานะผิดปกติเนี่ยก็บวกให้อีก ห้า วินาทีนะฮะ
of her skills.
เลื่อนลงมาด้านล่างอีกนะครับ
Now, let's see
เราจะเห็นได้ว่าจะมีค่าสถานะพิเศษเพิ่มเติมอีกตรงที่ว่าเราเนี่ยจะใช้สถานะผิดปกติกับพวกตัวของอารันคาเนี่ยติดได้ง่ายขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่า killer เนี่ยมันจะเป็นเอสปาด้าอย่างเดียวก็ตามเนาะ เพราะว่าตัวละครตัวนี้มันเน้นในเรื่องของการตี raid guild ซะมากกว่านะครับผม ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นทีมปาร์ตี้ที่จะทำให้ตัวของควินซี่ที่อยู่ในทีมนะครับผมอ่ะมีความสามารถในเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะฮะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นตัวของหากศัตรูติดสถานะชาอยู่ จะทำให้ตัวเองเนี่ยสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ Super Armor นะครับผมโดนตีแล้วไม่กระตุกนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น boost พลังวิญญาณเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าตัวละครเนี่ยสร้างสถานะผิดปกติให้อีกฝ่าย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันรวมกับตัวของ link slot ของตัวละครของตัวเองแล้วนะครับผมมันก็เลยทำให้บวกกับตรงนี้เพิ่มขึ้นอีก แปดสิบ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองนะครับ ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่พอ สมควรเลยเนาะ
this character in action.
ในเรื่องตัว ของ skill ตรงนี้นะครับ
She can inflict status ailments on Arrancar enemies with any attribute they use for longer,
ตรงนี้เนี่ยเขาจะเอา มาตีในเรื่องของ raid guild ให้ดูนะครับในเรื่องของตัว
thanks to her skill,
ละครต่างๆ
increased status ailment chance against Arrancars and debilitator for five seconds.
ก็ ต้องบอกตามตรงว่า ใช้งานได้ค่อน ข้างดีซึ่งมันค่อนข้างเฉพาะเจาะจงใน
Plus,
การนำมาเล่น
inflicting enemies with a status ailment becomes even easier with her second strong attack, as it continuously attacks enemies within a certain range for a fixed amount of time.
ในตัวของ raid guild ตัวของ เอสปาดาแล้วก็ มีลูกน้องเนี่ ยเป็นอารัน คานะครับ เพราะ ว่าถ้ามีลูกน้องเป็นอารันคาเนี่ยเราจะตีติดสถานะ
Also, inflicting enemies with paralysis will allow her to cause even more damage,
ได้ง่ายขึ้นใช่ไหม โอกาสที่ เราจะได้ boost ใน เรื่องของพลัง วิญญาณเพิ่มขึ้น
thanks to her soul trait,
เนี่ยก็จะง่ายขึ้น
status ailment ability pressure boost by forty percent, and her skill,
แล้วก็ killer เอสปา ดาเนี่ยก็จะ ทำให้เราเนี่ยฆ่าบอสได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะ
damage to paralyzed enemies forty percent
แต่หลักๆเนี่ยตัว ละครตัวนี้แนะนำว่าถ้าหากว่าจะ
and status ailments ability pressure boost eighty percent.
นำมาเล่นนะครับ ก็เล่นกับพวก ทีม ควินซี่
Finally, she will be useful in guild quests and epic raids, thanks to her special move with automatic revival, which allows her team slash party to continue fighting even after having their stamina drop to zero.
ที่เป็นตัวของ killer เอสปาดาเนี่ย ในการเคลียร์กิลก็จะง่าย กว่า อีกอย่างตัว ของ Ultimate Skill เนี่ยก็ช่วย save ชีวิตในเพื่อนร่วมทีม ให้เราได้ค่อนข้างดี มันจะทำให้เราเนี่ยเวลาแบบเผลอ
Next,
ตายไปเนี่ยเออมันก็จะทำให้เราเนี่ยยัง
let's look more closely at her attacks.
มีชีวิต
Here are the normal attacks.
รอดกลับมาอีกนะครับ
Her normal attacks are a string of four ranged attacks.
ส่วนในเรื่อง ของการโจมตีปกตินะฮะก็จะเป็นการโจมตีไปสี่ครั้ง อันนี้ก็เหมือนกับตัวของมาสกิตัวเก่าเลยเนาะต้องบอกว่าเหมือนกับมาสกิตัวเก่าก่อนหน้านี้ที่ออกมา เลยที่เป็นสาย
Now for the strong attacks.
โจมตีปกตินะ ครับผมไม่ได้มี
Strong attack one deals damage straight ahead.
อะไรมากส่วน skill ที่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็น skill ที่สาด skill ออกไปด้านหน้าเป็นรูปพัดนะฮะเป็นรูปพัดแต่ไม่ใช่รูปแบบ beam นะเป็นรูปพัดมีความไกลประมาณหนึ่งนะครับผมแล้วก็ skill เนี่ยจะค่อยๆถ่ายออกไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวลองดู skill ให้แบบ
one deals damage straight
ช้าๆอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้เดี๋ยวจะปรับความเร็วลดลงมาเหลือประมาณ ศูนย์จุดห้า นะ มันจะค่อยๆยิงนะฮะ
ahead.
จะสร้าง damage พื้นที่รูปพัดไปด้านหน้านะครับผม แล้วก็จะมีจุดตกออกไปเรื่อยๆนะครับ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่ นะครับ จะค่อยๆไหลออกไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะ เออ มันไม่ใช่การเป็นการยิงรูปแบบ beam แล้วก็ไม่ใช่ skill ผลักที่เป็นแบบผลักไปไกลๆอะไรพวกนั้นเนาะ ถ้าเป็นผลักไกลเนี่ยก็จะแย่หน่อยในการเคลียร์มอนนะครับ ถือว่าไม่ได้แย่เท่าไหร่สำหรับ skill นี้
Here is the second strong attack.
ส่วน skill ที่สองก็จะ เป็นการชาร์จยิงนะครับ
This strong attack continuously attacks enemies within a certain range for a fixed amount of time.
ตั้ง ป้อมแล้วก็ยิง ออกไปด้านหน้า เป็นรูปพัด เหมือนกันขอบเขต ก็ ใกล้เคียงกับตัวของ skill หนึ่งเลยนะครับ อารมณ์ feel เดียวกับตัว ของโทชิโร่
Here is the third strong attack.
ตัวสีฟ้านะครับ ผมที่มันเป็น
This attack goes full screen.
การตั้งปีกน้ำแข็งแล้วก็ยิงออกไปด้านหน้าเนาะ ถือว่าเอาไว้ใช้ในงานในการเล่น raid guild ได้ค่อนข้างดี เพราะว่ามันสามารถสาด skill ใส่บอสเนี่ยมัน ตายได้ค่อนข้าง
Finally, a special meme,
ง่าย แล้วก็ damage เนี่ยแรงด้วย
what I can do today.
นะครับ ส่วน skill ที่สามเนี่ยมันจะเป็น skill ที่
私は
เอ โอ อีทั้งหน้าจอเหมือนเดิมไม่มีอะไรมากนะครับ
今私にできることをやるだけ。
แล้วก็ Ultimate Skill อันนี้เลยนะครับผม รูปแบบของ Ultimate Skill ก็ธรรมดาธรรมดาทั่วไปสร้างความเสียหายแล้วก็ชุบ
And that wraps it up for Misaki.
ชีวิตนะฮะ
And now for Isshin.
ต่อมาก็จะเป็นตัวละครที่สองนะครับคุโรซากิอิชิน
Isshin is a mind attribute
ส่วนตัว เนี่ยผมมองว่าตัวละครตัวนี้น่าสนใจกว่าประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าตัวละครตัวนี้เองเนี่ยก็ออกแบบมาเพื่อให้เราเนี่ยเล่นในเรื่องของคอนเทนต์กิลเป็นหลักด้วยเช่นกันนะครับอ่ะคุโรซากิอิชินเนี่ยจะเป็นตัวประเภทยมทูตแล้วก็หัวหน้าหน่วยนะครับผมอ่ะตัวละครประเภทยมทูตแล้วก็หัวหน้าหน่วย เป็นตัวละครสีส้มที่มีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นพลังวิญญาณด้วยเช่นกันนะครับหรือว่าสาย Special Attack นั่นเองนะครับผมส่วนลิงก์ก็จะเป็นลิงก์เดียวกับเลยก็คือพลังวิญญาณเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าหากว่าเราสร้างสถานะผิดปกติให้กับศัตรูนะครับแล้วก็มี killer เนี่ยเป็นควินซี่นะครับผม
Character, Quincy Killer.
อ่ะ
His soul trait can be strengthened to status ailment spiritual pressure boost
อันนี้ก็ จะเป็นแบบอะไร ง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวเรามา ดูในเรื่องของ
resistance.
ความสามารถตัวละครนะครับ อาจจะพูดถึงโมเดลตัวละครนิดนึงแล้วกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างจากตัวของอิชินในก่อนหน้านี้สักเท่าไหร่ แต่ว่ามันอาจจะดูแบบโมเดลตัวละครเนี่ยมันดูเด็กลงประมาณนึง เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันกล่าวไปถึงเรื่องย้อนหลังตอนที่เขาไปเจอกับมิสกิในตอนแรกนะครับ ก็จะดูแบบดูเด็กกว่าในภาคพันปีก่อนหน้านี้เนาะ ถัดมาเรื่องของ skill นะครับ จะเป็นตัวละครตีระยะใกล้นะครับผมอ่ะเป็นสีแดงนะครับที่มีความสามารถที่จะมีเอฟเฟกต์ ตัวของ skill เนี่ยทั้งหมด สาม สถานะด้วยกันนะครับสามสถานะเลยนะ อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยสถานะอาจจะไม่ได้เยอะเท่านี้นะครับ การโจมตีปกติรวมถึง skill หนึ่ง skill สอง skill สาม จะมี skill ที่สร้างความเสียหายและติดไฟนะครับ ติดไฟกับตัวของแผลฉกรรจ์นะครับสองสถานะ ส่วน Ultimate Skill จะเป็นติดสถานะอ่อนแอ แล้วก็แผลฉกรรจ์นะครับทำให้อีกฝ่ายเนี่ยมันใช้ท่าไม้ตาย แล้วก็โดนลดพลังโจมตีได้ค่อนข้างง่าย แต่เอาจริงการเล่นใน raid guild เนี่ยบอสมันไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของแผลฉกรรจ์เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการสร้าง damage ซะมากกว่านะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ skill ติดตัวจะมีก้าวพริบตา หนึ่ง ขั้นนะครับ แล้วก็ Havoc skill กว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้านทานสถานะผิดปกติทุกสถานะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเช่นกันอ่ะ Strong Attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ น้อยกว่ามิสกิอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ Ultimate แรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ skill cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เราจะเห็นได้แล้วว่ามี Rampage นะครับ Rampage ตัวที่ สี่ ที่เข้ามาในเกมนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีตัวละครที่มี Rampage เนี่ยทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันใช่ไหม มีตัวละครสีฟ้านะครับ มีตัวละครสีแดงนะครับผม อ่ะ แล้วก็มีตัวละครสี อ่า สีม่วงใช่ไหมอ่ะ สีม่วงอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งในเกมเนี่ยยังขาดสีเขียวนะฮะ กับตัวละครสีส้ม ซึ่งสีส้มเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือตัวของอิชินตัวนี้นั่นเอง ก็จะเป็นตัว Rampage ตัวที่สี่ของเกมนะครับผม ก็ยังขาดเพียงแค่ตัวสีเขียวอีกตัวหนึ่ง ตัวสีเขียวก็ค่อยไปลุ้นอีกทีละกัน ว่าจะเป็นตัวอะไรเนาะ
Here's a With the rest of his skills.
ต่อมานะครับก็จะเป็น
Now,
Frenzy บวกสองนะครับก็คือจำนวน hit skill บวกอีก สอง ครั้ง แล้วก็ระยะเวลาการติดสถานะบวกอีก ห้า วินะครับติดไฟเพิ่มขึ้นเป็น สิบฉีกกระชากเพิ่มขึ้นอีก สิบ วินะครับผมแล้วก็ increase status ailment ให้กับตัวละครที่มันเป็นอ่าศัตรูที่มันเป็นสีม่วงเนี่ยก็คือทำให้ติดสถานะได้ง่ายขึ้น ข้อจำกัดในการเล่นก็จะดูน้อยลงนะครับไม่เหมือนมิสกิที่มันอ่าจำกัดในเรื่องของอารันคาเท่านั้นที่จะทำให้ติดง่ายขึ้น ก็อาจจะมีข้อจำกัดในการเล่นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มี Weaken Defense นะครับผมก็คือการลดพลังป้องกันนะครับแล้วก็ Super Armor มี Wanderer นะครับไม่ไม่สนใจกฎกติกา แล้วก็สกิลสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการ boost พลังวิญญาณเพิ่มขึ้น ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเหมือนกันเลยกับมิสกิก็คือใน ability แปดสิบ นะครับแล้วก็ตัวลิงก์อีก สี่สิบ ก็จะกลายเป็น ร้อยยี่สิบ นะครับส่วนตัวในเรื่องของการมอง ability ตรงนี้เบื้องต้นแล้วเนี่ยตัวของอิชินเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆอยู่พอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่มีฮาวอกตีไกลที่สกิลบวกสองตัวละครเนี่ยเอาไปฟาร์มในด่านสีม่วงได้ค่อนข้างสบายนะครับเพราะว่าพวกสถานะเนี่ยค่อนข้างเยอะแยะมากมายแล้วก็มีพวกติดไฟฉีกกระชากแล้วก็ลดตัวของอ่า อ่อนแอลงนะครับผมทำให้อีกฝ่ายเนี่ยตีเข้าทีละหนึ่งเนาะก็พวกนี้เนี่ยก็ช่วยทำให้การผ่านด่านการเคลียร์ด่านเนี่ยอะไรก็ค่อนข้างง่ายขึ้นมีลดเกราะก็เหมาะกับการตีกิลด้วยนะครับต้านสถานะผิดปกติทุกสกิลเลยนะครับโอ้มี super armor อีกพลังวิญญาณร้อยยี่สิบเปอร์อีกก็คือแบบแรงมากๆเลยนะครับที่สำคัญเนี่ยก็คือ Rampage อีกอันหนึ่ง ที่จะทำให้ตัวของอิชินเนี่ยมันตีค่อนข้างแรงมากๆนะครับอ่ะอันนี้เบื้องต้นในเรื่องของ ability เนาะ
Let's see this character in action.
เดี๋ยวต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบของสกิล
He can inflict heart attribute enemies with status ailments with ease, which in turn allows him to inflict high damage
กันละกันนะครับ สกิลหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นสกิล ที่ไถไปด้าน หน้าอันเนี้ยจะเป็น อันนึงที่รู้สึกว่า
thanks to all of his attacks being able to inflict status ailments and his skill,
ยังไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสกิล หนึ่งเนี่ยมันไม่
increased status ailment chance against heart attribute enemies,
ได้กว้างไม่ ได้ไกลนะครับก็ คือ feel เดียวกับตัวของ
status ailments breaking pressure boost fifty percent,
สกิลสองนั่นแหละ
and his soul trait,
ระยะก็คือใกล้ กัน
status ailments breaking pressure boost
ส่วนสกิลสองเนี่ยจะเป็นรูป แบบของ
forty percent.
อ่า
Not only can he inflict status ailments for longer thanks to his skill Enveloping
Vortex นะครับก็คือ รวบ damage ข้างหน้าก่อน หนึ่งครั้งแล้วก็สร้าง
five seconds, he can also reach high damage output
Vortex ไฟขึ้นมานะ ครับ ส่วนสกิลสามก็จะ เป็นตัวของสกิลที่สร้างความเสียหาย
thanks to his skill, Gender plus two, and increased strong attack damage fifty percent.
รอบตัวทั่วไป นะครับการโจมตี ปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วเนาะ
He will be useful in quests with a lot of enemies, such as the Limit Breaker quest at Guild Quest, thanks to his skill, Rampage two percent,
สำหรับตัวละคร ตัวนี้นะครับ อ่ะอันนี้สำหรับตัวละครของอิชินนะครับผมถือว่าไม่ได้มีอะไรมาก
which increases his damage by two percent whenever he defeats an enemy, to a maximum of a hundred percent.
เนาะ ในเรื่องของการฟาร์มเนี่ยมันอาจจะ ช้ากว่าตัวละคร อื่นๆที่มันมีความเสียหายที่ ไกลอย่างเช่นสกิลหนึ่ง ไกลมากๆอย่างตัว
Plus, he can gather up enemies in Guild Quest thanks to the Homing Vortex on his second strong attack,
ของสกิลแบบ ยิงเป็นเส้นตรงแบบ beam ไปข้างหน้าอะไรพวกนี้มัน เลยทำให้ตัวของอิชินเนี่ยมันอาจจะ
allowing him and his team to focus on defeating the boss.
ใช้สกิลหนึ่งในการเคลียร์มอนเนี่ยค่อน
Next,
ข้างช้าหน่อยเพราะ
let's look more closely at his attacks.
ว่าวงมันแคบไปนิดนึงนะครับแต่ใน เรื่องของ
Here are the normal attacks.
การตี late ตีกิลเนี่ย ก็คือว่า
His normal attacks are a string of four melee attacks.
น่าจะง่ายไปเลยนะครับ เพราะตัวละครมี Vortex ที่จะช่วยรวบมอนไม่ให้มันสร้างความเสียหายได้หรือเล่นได้เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ตัวของอิชินเนี่ยเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ
Now for the strong attack.
สถานะติดได้ง่ายขึ้น
Strong attack one deals damage while pushing forward.
อีกอะไรอีกด้วยเพราะว่าจำนวน hit จาก Vortex อะไรพวกนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นจาก Frenzy ด้วยอะไรด้วยนะฮะอ่ะส่วน ultimate ก็เอาไว้ใช้บล็อกในเรื่องของการทำให้อีกฝ่ายเนี่ย
Here is the second strong attack.
ตีไม่เข้านะครับผม ก็คือ
This attack is a homing vortex that will pursue enemies and continue to attack them.
อ่อนแอนั่นแหละตีเข้าทีละหนึ่งแล้วก็ติดฉีกกระชากโน่นนี่นั่นนะ ฮะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบ skill ที่เขาจะให้ดูเนาะ สร้าง Vortex นะฮะ รวบ damage แล้วก็สร้าง Vortex ของ skill สองเนาะ skill หนึ่งก็พุ่งไปด้านหน้าตะกี้ก็คือเห็นแล้วนะ ครับ
Here is the third summon.
แล้วก็ skill สามก็จะเป็น Full เอ โอ อี
This attack goes full screen.
รอบตัวเลยนะฮะ รอบหน้าจอนะครับผมก็กว้างอยู่พอสมควรเนาะ ส่วนแอนิเมชันรูปแบบ Ultimate Skill เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันแล้วกันนะ ฮะ
Finally, the special move, Getsuga Tensho.
อ่ะ Ultimate Skill ฮะ
おめえを守りに来たぜ。
มันเป็น เทสึกะเทนโชสีแดงตอนที่ถ้าหากว่าเจอใน แอนิเมชัน เนี่ย ก็คือตอนที่อิชินเนี่ยก็คือมาเจอแม่
And that wraps it up for Isshin.
ห
And those were the character intros for the Thousand Year Blood War Zenith summons.
รือว่าเจอมิซากิเนี่ย แหละแล้วก็เข้ามาปกป้องช่วงนั้นพอดีนะ ครับ ส่วนตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมาตอนไหนนะครับ ก็อย่างที่เห็นข้างล่างเลยเนาะ อ่ะโทษทีแล้วกันนะฮะ อย่างที่เห็นด้านล่างเลยนะครับ
Gravitation,
จะเข้ามาในตู้ของวันที่
as
สามสิบเอ็ด นะครับ สามสิบเอ็ด เดือนนี้นั่นแหละก็คือวันสุดท้ายของเดือนนะครับ แล้วก็จะเข้ามาตอนบ่ายสองของบ้านเรานะครับผม อ่ะ บ่ายสองของบ้านเราเนาะ อ่ะ เวลาช่วงเวลาก็จะประมาณ
Already mentioned, these summons will be available from the thirty-first of May,
นี้เลยนะครับ สำหรับตัว ละครสอง ตัวละคร นี้นะครับผม
so check it out.
โอเคนะครับผมสำหรับเกมเกมนี้นะครับ ตัวละครใหม่ สอง ตัวละครเนี่ยถือว่าค่อนข้างน่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับสำหรับตัวละคร สอง ตัวละครนี้แนะนำว่าเปิดตัวละครตัวไหนเอาไว้เล่นบ้างนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมจะเชียร์ว่าเปิดอิชินเนี่ยจะใช้งานได้ค่อนข้างดี แล้วก็หลากหลายยิ่งกว่าในเรื่องของข้อจำกัดที่ค่อนข้างน้อยกว่า และมี rampage ในการเล่นถึงแม้ว่า skill หนึ่งเนี่ยอาจจะเคลียร์มอนไม่ค่อยดีเท่ากับตัวละครอื่นๆสักเท่าไหร่ แต่แน่นอนว่าตัวละครตัวนี้ใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับ ส่วนตัวของมาสกินั้นนะฮะผมก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีมากๆในการเล่น raid guild นะครับผมอ่ะระดับอะไรนะ Nightmare Very Hard Nightmare เออไม่แน่ใจเหมือนกันว่าระดับไหนก็คือสูงสุดนะครับ แต่ก็เป็นตัวหนึ่งที่อาจจะมีเงื่อนไขในการเล่นเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราไปเล่นคอนเทนต์เฉพาะเจาะจงอย่างการตีกิลจริงๆเนี่ย หรือว่าตัวที่เอาไปตีให้กับสร้าง damage พวกเอสปาดาที่จะแรงขึ้นนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ดีเช่นกันนะครับ แต่ถ้าหากว่าจะเปิดแค่ตัวละครตัวเดียวก็แนะนำว่าอิชินละกันนะครับผม ส่วนตัวละครหลังตู้ทั้งหลายในตู้นี้เนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าเป็นตัวละครที่อาจจะไม่ได้เก่งแล้ว แล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถวิวัฒนาการเป็นดาวม่วงได้ทั้งหมด แต่ตัวละครส่วนใหญ่หลังตู้นะครับผมก็ยังเป็นตัวละครที่ถ้าหากหลุด rate มาแล้วเรายังไม่มีใน ไอ ดี เนี่ยก็ยังสามารถนำไปขึ้นเป็นดาวม่วง แล้วก็เปิด link slot ทำเป็น link slot ให้กับตัวละครตัวอื่นได้อยู่พอสมควรเช่นกันนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าหากคลิปนี้นะฮะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็มีเวลาอีกสามวันก็อย่าลืมเก็บเพชรกันด้วยละกันนะครับ ก็ไปเปิดตัวละครสองตัวนี้นะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับเกม Bleach Brave Souls นะครับ บ๊ายบายน้องๆทุกคน